ถ้าจะให้พูดถึง quest มอนฮันสัก quest แล้ว สิ่งที่ผมคิดว่าเป็น quest ที่เหมาะกับตัวเกมมากที่สุดนั่นก็คือ quest ขโมยไข่ ทำไมมันถึงจะเป็นแบบนั้น คุณลองคิดดูนะ จะมี quest ไหนอีกที่ได้ครบทุกอารมณ์มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจเข้าไปยังพื้นที่ที่มีไข่ หรือว่าหินต่างๆที่สามารถขนได้ ซึ่งถ้าหากเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็วิ่งกันยาวๆไป คุณต้องศึกษาพฤติกรรมของ monster ว่าพวกมันจะเข้ามายังไง มันจะกระโดดเข้ามา หรือจะวิ่งเข้ามาตรงๆเลย บางทีเนี่ยก็จะมีอารมณ์หนีตายเมื่อเจอกับ monster ขนาดใหญ่ที่เกินกว่ากำลังของคุณในตอนนั้น เข้าทำการไล่กวดอีก ยิ่งไปกว่านั้น ในภาคแรก ๆ นั้น กลิ้งก็ไม่ได้ไข่แตก ปีนหน้าผาแล้วจะกดกระโดดก็ไม่ได้ไข่ร่วง มันลำบากสุดๆไปเลยแหละ แถมยังต้องคอยบริหาร stamina ให้ดีอีก และเมื่อคุณกำลังปีนขึ้นถึงหน้าผาจนถึงข้างบนแล้ว ก็เจอแมงจากไหนไม่รู้ทำการเสยหน้าหงาย มันก็ต้องมีหัวร้อนกันบ้างแหละ และเมื่อเราได้ไข่มาแล้ว บางทีเนี่ยก็จะเจอพ่อแม่ของมันที่หวงไข่เอามากๆเลย ซึ่งจะตรงเข้ามารุมทำร้ายเรา จนในที่สุดเราก็ต้องจำใจทำเช่นนี้ เพื่อที่จะให้เราสามารถขนไข่ออกไปได้ แต่ว่าโลกก็ไม่ได้ใจดีถึงขนาดนั้น quest ยังคงส่งบททดสอบมาให้เราอีก กับการส่ง monster รายทางมาขัดขวางเรา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปกติแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยมันเข้าไปหาไข่กินเองไม่เป็นหรือยังไง ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจสำหรับ monster บางตัวซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย อย่างเช่นหมูป่าที่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของไข่แต่อย่างไร แมวที่วิ่งใกล้กวดเราที่ทำไปเพราะความสะใจล้วนๆจนเราอยากจะเตะมันเลยทีเดียว แย้ตัวเล็กๆ ที่พอเวลาโจมตีเราแล้วไข่ร่วง แต่มันก็ไม่ได้สนใจไข่เลย และทำการไล่กัดเราต่อ monster ขนาดใหญ่ที่ทำการเดินเดินอยู่แถวๆนั้น ก็สงสัยมันคงจะนึกว่าเป็นไข่ของมันเองมั้ง แต่ทว่าพี่ครับ ช่วยดูดีๆดิ ผมออกมาจากช่องตรงนั้น พี่เข้าไปได้หรือยังไงล่ะ มันไม่ใช่ไข่ของพี่ หลังจากที่เราขนมาถึงที่หมายแล้ว เราก็จะต้องวิ่งออกไปต่อ หาก quest มันต้องการมากกว่าหนึ่งอะนะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเส้นทางที่เราเข้ามาในครั้งแรกนั้น มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอยู่ดีๆนั้นก็จะมีก้อนหินปริศนาเข้ามาขวางเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาวาง ถ้าเป็นคนของทางกิลก็อยากจะถามว่าทำไปทำไมครับพี่ ทีนี้เนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางที่อ้อมมากกว่าเดิม เป็นการทดสอบว่าคุณจะสามารถจำเส้นทางได้หรือไม่ สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดเลยนะก็คือ การที่คุณล็อกหลบ monster รายทางมามากมาย จนมาถึงหน้าบ้าน แล้วพบว่ามันมี monster อยู่แถวหน้าบ้าน ทั้งๆที่มันไม่เคยอยู่ในบริเวณนี้มาก่อนทำการโผล่ออกมาอย่างมากมาย เราก็พยายามหลบหลีกพวกมัน จนในที่สุดก็ถึงตรงจุดหน้าบ้านจนได้ แต่ว่าทันใดนั้นเสียงก็ดังขึ้นพร้อมๆกับไข่ที่ตกพื้น ความรู้สึกนั้นนะคุณเอ๋ยมันจะผสมปนเปกันจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยแหละ quest แบบนี้นะครับก็นับว่าเป็น quest ที่ทดสอบจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี และถ้าหากเราลองดูดีๆแล้ว เราก็จะพบว่าไอ้ quest พวกนี้เนี่ยมันสามารถทำการไล่ monster ออกไปได้ โดยให้เรายอมเสียเวลาสักนิดนึง เพื่อทำการเคลียร์ทาง ซึ่งทำซ้ำสัก 2-3 รอบ monster รายทางนั้นมันก็จะไม่โผล่มาอีก แต่ทว่าไอ้ก้อนหินเนี่ยมันน่ารำคาญชะมัด อีกทั้ง monster ขนาดใหญ่ก็สามารถจัดการมันได้เช่นกัน ถ้าคุณสู้ไหวนะ และยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ที่เล่นตั้งแต่ภาคแรก คุณก็คงจะจำ quest ในตำนาน ที่ให้ไปหาไข่มังกร แล้วก็ต้องเจอกับลาทารอสทำการเฝ้าอยู่หน้าถ้ำซึ่งในตอนนั้นเอง คุณก็เพิ่งจะผ่าน quest เก็บเห็ดมาหมาดๆชุดเกราะก็ยังคงไม่มี อาวุธก็กากแสนกาก สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องหลบมันไปให้ได้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายถึงขนาดนั้น เพราะตัวของเรานั้นเจอแค่เสียงคำราม ไข่ก็ร่วง เจอมันบินอยู่บนหัว ลมก็พัดไข่ร่วง ชีวิตลำเค็ญสุดๆ ผลสุดท้ายก็ต้องจำใจหลบอยู่แต่ในถ้ำรอจนกว่ามันจะย้าย map แล้วค่อยเดินออกไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะรอด ซึ่งในบางทีพอออกไปถึงข้างนอก ก็ดันเจอมันยืนอยู่ซะอย่างนั้น โชคชะตานำพาแบบสุดๆไปเลยล่ะ ยังดีที่ว่าในภาคหลังๆนั้นไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้แล้ว หากจะเจอกับ monster ขนาดใหญ่ ก็เป็นจังหวะที่เรามีอาวุธกับชุด พร้อมที่จะสู้กับมันแล้ว ดังนั้นการจะไล่มันออกไปก็เป็นเรื่องง่าย อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้ชิ้นส่วนจากมันตั้งแต่เนิ่นๆเลย ซึ่งก็ดีมากเลยแหละ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็น quest ที่ค่อนข้างเสียเวลาอยู่ดี ยิ่งเป็น quest ที่มีระดับสูงมากเท่าไหร่ ความโรคจิตก็จะมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อคุณผ่านมาได้ คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเลยแหละ และคุณจะสัมผัสได้ถึงความเป็นมอนฮันที่แท้จริง จนอยากจะบอกกับคนอื่นว่าไม่เอาอีกแล้ว และสุดท้ายนี้ถ้าหากทุกคนมีเรื่องอะไรที่อยากจะระบายเกี่ยวกับ quest ขนไข่แบบนี้ ก็สามารถมาบอกกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับมอนฮันก็สามารถบอกได้เช่นกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปขนไข่ก่อนละ